เพื่อให้ภรรยาร้อนใจมาก
让妻子争风吃醋，男人故意吻了身边的心机女。
ชายหนุ่มจูบหญิงเจ้าเล่ห์ที่อยู่ข้างๆอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ
然而让他没想到的是，一向爱他如命的妻子今天不仅没有生气，还在一旁谈笑风生。
ภรรยาที่รักเขาเหมือนชีวิต วันนี้ไม่เพียงแต่ไม่โกรธ ยังนั่งพูดคุยอย่างสนุกสนานอยู่ข้างๆ ที่แท้เมื่อสักครู่นี้
原来就在刚刚，妻子无意间看到了一封丈夫珍藏起来的情书，女人这才知道，原来一直表现得高高在上的丈夫也一直深爱着她。
ภรรยาเผอิญเห็นจดหมายรักที่ สามีเก็บรักษาไว้ ผู้หญิงจึงรู้ว่า ที่แท้ สามีที่แสดงท่าทีหยิ่งผยองมาตลอด ก็รักเธอมาตลอดเช่นกัน
从大学开始，一直都是他主动追求的丈夫，女人也一直以为自己是个不被爱的追逐者，
ตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย เป็นสามีที่เธอเป็นฝ่ายตามตลอด ผู้หญิงก็คิดมาตลอดว่า ตัวเองเป็นเพียงผู้ที่ถูกตามไล่โดยไม่มีความรัก
殊不知丈夫一直都在暗中偷偷关注她，
ไม่รู้เลยว่าสามีเธอเฝ้าสังเกตอยู่ในเงามืด แอบสนใจเธอ
甚至在女人追求了他3 年后，男人都没有答应当她的男朋友。
แม้กระทั่งหลังจากที่ผู้หญิงตามเขามา3 ปี เขาก็ยังไม่ตอบรับ ให้เป็นแฟนของเธอ
而这也只不过是男人为了享受被她追求的感觉。
และนี่ก็เป็นเพียง ชายหนุ่ม เพื่อที่จะได้สัมผัสความรู้สึกที่ถูกเธอตามไล่
就算两人结婚后，男人还是会找各种理由提出离婚。
แม้ว่าทั้งสองจะแต่งงานแล้ว ชายหนุ่มก็ยังจะหาข้ออ้างต่างๆเพื่อขอหย่า เข้มเกินไป
行了，离婚吧。
เลิกกันเถอะ ที่รัก สวยไหม น่าเกลียดมาก เลิกกันเถอะ ทั้งคู่จึง
两人也因此成了民政局的常客。
กลายเป็นลูกค้าประจำที่สำนักงาน สำนักงานทะเบียน คู่สามีภรรยานั้นกลับมาอีกแล้วทุกครั้งก็เป็นผู้หญิงคนนั้น การขอคืนอย่างน่าอับอาย เลิกกันไปแล้ว 98 ครั้งยังไม่เลิกกันเลย
这已经是两人第99次申请离婚。男人自信的认为妻子肯定还会像以前一样，卑微的祈求撤销申请。
นี่เป็นครั้งที่ ทั้งคู่ยื่นขอหย่าครั้งที่ 99 ชายหนุ่มมั่นใจว่า ภรรยาจะต้องขอคืนอย่างที่เคย การขอคืนอย่างน่าอับอายเพื่อยกเลิกการสมัคร แต่ภรรยาที่รู้ความจริง
但知道真相的妻子已经下定决心离开这个男人，因为她知道自己的真心只不过是丈夫取乐的工具。
ได้ตัดสินใจที่จะออกจากชายคนนี้แล้ว เพราะเธอรู้ว่า ความรักที่แท้จริงของเธอ เป็นเพียงเครื่องมือให้สามีสนุกสนาน ครั้งนี้
我要和你正式离婚。
ฉันจะเลิกกับคุณอย่างเป็นทางการ
回家后，女人便收拾东西准备离开。
กลับบ้านหลังจากนั้น ผู้หญิงเริ่มเก็บของเตรียมตัวออกไป
可是她发现母亲唯一留给她的项链不见了，
แต่เธอพบว่า สร้อยคอที่แม่ทิ้งไว้ให้เธอเพียงชิ้นเดียว หายไปจึงทำให้เธอไปที่บาร์
于是她来到酒吧，打算找丈夫问清楚。
ตั้งใจจะหาสามีเพื่อถามให้ชัดเจน
而此时，男人的朋友们正拿他们离婚取乐。
และในขณะนั้นเพื่อนของชายหนุ่ม กำลังเอาเรื่องการหย่าของพวกเขามาเป็นเรื่องตลก
他们确信不出3 天，女人就会跪求丈夫复合，
พวกเขามั่นใจว่าไม่เกิน 3 วัน ผู้หญิงจะต้องคุกเข่าขอคืนดีสามี เพราะทุกคนเชื่อว่า
因为所有人都认为她离不开她的丈夫。
เธอไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีสามี
我赌一天，
ฉันพนัน 1วัน ครั้งที่แล้วเธอคุกเข่าขอคืนดีในคืนนั้น
上次他当天晚上就跪着求陈哥别离婚。
ขอให้ฉันพี่ชายอย่าหย่ากัน
我赌一辈子。
ฉันพนันทั้งชีวิต ชายหนุ่มคิดว่า
男人本以为妻子是来求原谅，
ภรรยามาที่นี่เพื่อขออภัย แต่สุดท้ายกลับรู้ว่า
最后却得知妻子是为了找那条被他送给心机女的项链。
ภรรยามาที่เพื่อหาสร้อย ที่เขาให้กับหญิงเจ้าเล่ห์แต่หญิงเจ้าเล่ห์กลับบอกผู้หญิงว่า
心机女却告诉女人，项链已经被他弄丢。
สร้อยนั้นถูกเขาทำหายไปแล้ว
女人质问丈夫为什么要把她母亲的遗物送给
ผู้หญิงตั้งคำถามกับสามี ทำไม ต้องส่งของที่ระลึกจากแม่เขาให้คนอื่น แต่สามีกลับคิดว่าแค่เป็นแค่สร้อยเส้นหนึ่งเท่านั้น
而丈夫却认为仅仅是一条项链而已。见丈夫如此冷漠，女人不想和他继续纠缠。
เมื่อเห็นสามีเย็นชาขนาดนี้ ผู้หญิงไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขาต่อไป เวลาเดินไปแต่เขาเพิ่งเดินไปถึงประตู
可他刚走到门口，一辆失控的车子朝他冲了过来，紧跟在后面的丈夫下意识想去拉女人，可下一刻，
เสียงของเวลาคือรถที่ควบคุมไม่ได้ สามีที่ตามหลังมา สัญชาตญาณอยากจะดึงผู้หญิง แต่ในวินาทีถัดมา
不行，
ไม่ได้
不能让他知道我在乎他。
ไม่สามารถให้เธอรู้ว่าฉันใส่ใจเธอ หลังจากนั้น
随后，男人一把推开身边的心机女，
ชายหนุ่มผลักหญิงเจ้าเล่ห์ที่อยู่ข้างๆออกไป
而他的妻子当场就被撞得昏迷不醒。
และภรรยาของเขา ถูกชนจนสลบไปทันที ผู้หญิงสลบไป 2 วัน
女人昏迷了2 天2 夜，才在医院里醒过来。
2 คืน จึงตื่นขึ้นที่โรงพยาบาล
护士告诉女人，她被送来的时候，丈夫急得不行，
พยาบาลบอกผู้หญิง ว่าเธอถูกนำตัวมาที่นี่เมื่อไหร่ สามีร้อนใจมาก
看她昏迷不醒，险些把整个医院搞砸。
เห็นเธอสลบไม่รู้สึกตัว เกือบทำให้ทั้งโรงพยาบาลวุ่นวายแต่สิ่งที่แปลกคือ
可奇怪的是，当她丈夫得知女人快要醒过来，
เมื่อสามีของเธอรู้ว่า ผู้หญิงกำลังจะตื่น
又急匆匆的离开了。
เขาก็รีบออกไปอีกครั้ง และผู้หญิงที่รู้ความจริง
而知道真相的女人此时心中只有痛苦和无奈。
ในใจตอนนี้มีแต่ความเจ็บปวดและความไม่รู้จะทำอย่างไร
等到了出院这天，男人又假装陪心机女看病，准时出现在了医院，
เมื่อถึงวันออกจากโรงพยาบาล ชายหนุ่มก็แกล้งทำเป็นพาหญิงเจ้าเล่ห์ไปหาหมอปรากฏตัวที่โรงพยาบาลตามเวลา
然后冷漠的表示可以顺路带妻子回家。
แล้วก็แสดงท่าทีเย็นชา ว่าสามารถพาภรรยากลับบ้านได้ทางเดียวกัน
紧接着，男人又宣布要让
จากนั้นชายหนุ่มก็ประกาศอีกครั้ง ว่าจะให้หญิงเจ้าเล่ห์ไปอยู่ที่บ้านของพวกเขาด้วยกัน และผู้หญิงก็แค่ตอบอย่างสงบ ได้ทั้งนั้น ทำไมครั้งนี้ถึงเชื่อฟังขนาดนี้
当晚，男人为心机女举办了盛大的宴会庆祝生日，
คืนนั้นชายหนุ่มทำเพื่อหญิงเจ้าเล่ห์ จัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิด
所有人都认为心机
ทุกคนต่างคิดว่า หญิงเจ้าเล่ห์คือรักแท้ของชายหนุ่ม
要不是
ถ้าไม่ใช่ทุกครั้งที่
女人
ผู้หญิงต้องพยายามอย่างน่าสงสารเพื่อเรียกคืน
两人
ทั้งคู่คงเลิกกันไปนานแล้ว แต่มีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่รู้
然而只有女人知道，心机女不过是丈夫用来折磨她的工具，她只想早点结束这一切。
หญิงเจ้าเล่ห์เป็นเพียง เครื่องมือที่ใช้ทรมานเธอ เธอแค่อยากจะจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
但是心机女却不肯放过她，她恶毒的嘲讽女人。
แต่หญิงเจ้าเล่ห์กลับไม่ยอมปล่อยเธอ เธอเยาะเย้ยผู้หญิงอย่างเจ็บแสบ
追了阿成4 年，结婚3 年，
ตามจีบอาเฉินมา 4 ปี แต่งงานมาแล้ว 3 ปี ยังไม่สามารถทำให้เขามองเธออีกสักครั้ง
还没让他多看你一眼，
เธอน่าสงสารจริง
你真可悲啊！嗯，你信不信？
ๆเชื่อหรือไม่ ถึงแม้ว่าฉันจะผลักเธอลงไปจากที่นี่
就算我把你从这推下去，他都不会多看你一眼。
เขาก็จะไม่มองเธออีกสักครั้ง
说着，心机女真的把她推入了水池里。
ขณะที่หญิงเจ้าเล่ห์พูด ก็ได้ผลักเธอลงไปในสระน้ำจริงๆ
不会游泳的女人拼命的挣扎。
ผู้หญิงที่ว่ายน้ำไม่เป็นพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต
听到声音的丈夫立刻冲了过来，
สามีที่ได้ยินเสียง รีบวิ่งเข้ามาทันที
没有丝毫犹豫，一跃而下，
โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย กระโดดลงไป หลังจากช่วยผู้หญิงขึ้นฝั่ง
把女人救上岸后，又焦急万分的为她实施急救。
ก็รีบทำการปฐมพยาบาลให้เธออย่างร้อนใจ
可当妻子醒来后，男人又开始一脸冷漠的指责她。
แต่เมื่อภรรยาฟื้นขึ้นมา ชายหนุ่มเริ่มอีกครั้ง มองเธอด้วยความเฉยเมย เข้าร่วมงานเลี้ยง ก็สามารถทำให้ตัวเองตกลงไปได้ เป็นเฉินชิงเหยาที่ผลักฉันลงไป
心机女矢口否认，忍无可忍的女人提出让警察来解决，
หญิงเจ้าเล่ห์ปฏิเสธอย่างหนักแน่น ผู้หญิงที่ทนไม่ไหว เสนอให้ตำรวจมาช่วยแก้ปัญหา แต่สามีก็ขัดจังหวะเธอทันที
然而丈夫立刻就打断了她。
ฉันบอกว่าเพียงพอแล้ว ตอนนี้คุณอารมณ์ไม่คงที่ คุณควรกลับไปคิดทบทวนให้ดี พาเธอไปที่ห้องขัง รอจนกว่าเธอจะเข้าใจ แล้วค่อยปล่อยเธอออกมา ใช่ ผู้หญิงพยายามต่อสู้สุดกำลัง
女人拼命反抗，但终究无济于事。
แต่สุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์ 3 วันต่อมา
3 天后，男人再次问她还要不要追究，
ชายหนุ่มถามเธออีกครั้งว่าต้องการจะติดตามเรื่องนี้ไหม
女人苦笑着摇头。
ผู้หญิงยิ้มอย่างขมขื่นแล้วส่ายหัว
她知道只要再忍一忍，
เขารู้ว่าแค่ทนอีกนิด
马上就可以摆脱这个丈夫用来鞭笞的牢笼。
ก็จะสามารถหลุดพ้นได้ทันที กรงขังที่สามีสร้างขึ้นด้วยความรัก
第二天，女人应邀参加同学聚会，同学们都调侃她当年追求校草的事，
วันที่ 2 ผู้หญิงได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงรุ่น เพื่อนร่วมชั้นต่างล้อเลียนเธอ เรื่องที่เคยตามจีบหนุ่มหล่อในโรงเรียน
都以为她没有追上。
ต่างคิดว่าเธอไม่ประสบความสำเร็จ
女人没有解释，微笑着接受这份误解。
ผู้หญิงไม่ได้อธิบาย ยิ้มรับความเข้าใจผิดนี้ อย่างไรก็ตามไม่นานนัก
然而没过多久，男人带着心机女出现，
ชายหนุ่มนำหญิงเจ้าเล่ห์มาปรากฏตัว เพื่อให้ภรรยาหึงหวง
为了让妻子争风吃醋，男人竟当众亲吻心机女。
ชายหนุ่มกลับจูบหญิงเจ้าเล่ห์ต่อหน้าทุกคน
然而女人看都没看一眼，直接转身离开。
อย่างไรก็ตามผู้หญิงกลับไม่มองแม้แต่ครั้งเดียว หันหลังแล้วเดินจากไป แต่ชายหนุ่มกลับเข้าใจผิดว่า
而男人却误以为妻子是因为吃醋才走的。
ภรรยานั้นเดินจากไปเพราะหึงหวง ฉันจะดูว่าคุณจะสามารถทนได้อีกกี่วัน ในขณะนั้น
就在这时，心机女再次追了出来，
หญิงเจ้าเล่ห์วิ่งตามออกมาอีกครั้ง เธอแนะนำผู้หญิงให้ตระหนักถึงความจริงให้เร็วขึ้น
她劝女人早点认清现实，不要再去求她的丈夫撤销离婚申请。
อย่าไปขอสามีของเธออีก ยกเลิกการสมัครหย่า
然而女人根本不想搭理她，转身就走。
อย่างไรก็ตามผู้หญิงไม่ต้องการสนใจเขาเลย หันหลังแล้วเดินจากไป
心机女拉住女人就要动手，
หญิงเจ้าเล่ห์จับผู้หญิงไว้แล้วจะลงมือ
正在这时，外面传来了男人的声音。
ในขณะนั้น เสียงของชายหนุ่มดังมาจากข้างนอก
心机女反手就打在自己脸上，然后可怜兮兮的向男人告状。男人信以为真，
หญิงเจ้าเล่ห์กลับมือไปตบหน้าตัวเอง แล้วทำท่าทางน่าสงสารไปฟ้องชายหนุ่ม เวลาอาจทำให้ชายหนุ่มเชื่อว่านี่เป็นความจริง
以为妻子是因为嫉妒才动手打的心机女，
เข้าใจว่าภรรยานั้นทำไปเพราะความอิจฉา จึงลงมือทำร้ายหญิงเจ้าเล่ห์
于是又用高高在上的姿态训斥妻子。
ดังนั้นจึงใช้ท่าทีหยิ่งผยอง ตำหนิภรรยา เฉียวซุยนวล ต้องการคืนดี ก็ต้องแสดงความจริงใจออกมา ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอ แววตานี้ไม่มีความหมายที่จะขอให้ยกโทษเลย จะเป็นไปได้อย่างไร
终于到了冷静期的最后一天，
ในที่สุดก็มาถึงวันสุดท้ายของช่วงเวลาที่ต้องสงบ
这一次男人没有等到妻子的请求，
ครั้งนี้ ชายหนุ่มไม่ได้รอคำขอจากภรรยา แต่เขาก็ยังเสนอเอง
但他还是主动提出陪妻子去撤销离婚申请。
ไปกับภรรยาเพื่อลงทะเบียนยกเลิกการหย่า แต่เขาก็ยังไม่ลืมที่จะขู่เธอสักประโยค
可是他还是不忘威胁一句：下次如果妻子再犯错，他还是一样去离婚。
ถ้าภรรยาผิดอีกครั้ง เขาก็ยังจะเลือกหย่าอยู่ดี
殊不知妻子心中想的是，他们已经没有下一次了。
โดยไม่รู้ว่าภรรยาคิดในใจว่า พวกเขาไม่มีครั้งต่อไปแล้ว
到了民政局门口，女人正想要支开丈夫，
ถึงหน้าสำนักงาน ผู้หญิงกำลังคิดที่จะให้สามีออกไป
就在这时，心机女给男人打来电话，于是男人自信的让妻子独自去撤销申请，
ในขณะนั้น หญิงเจ้าเล่ห์โทรหาชายหนุ่ม ดังนั้นชายหนุ่มจึงมั่นใจให้ภรรยา ไปยกเลิกการสมัครคนเดียว
然后自顾自的去找心机女。
แล้วเขาก็ไปหาหญิงเจ้าเล่ห์ตามลำพัง
女人独自走进民政局，
ผู้หญิงเดินเข้าไปในสำนักงานคนเดียว แต่ครั้งนี้คำตอบของผู้หญิงกลับเป็นว่าไม่ จะไม่พบกันอีกแล้ว ยานเฉิน ครั้งนี้ ฉันไม่ต้องการคุณจริง ๆ แล้ว ไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เยี่ยนเฉิน ครั้งนี้ ฉันไม่ต้องการคุณจริง ๆ แล้ว คุณหนูเซินไม่กี่วันที่ผ่านมา คนที่ดูแลคุณ เขาคือแฟนของคุณใช่ไหม เขาช่างใส่ใจคุณจริง ๆ ไม่มีหรอก อาเฉินเป็นแบบนี้กับฉันเสมอ มีความสุขมาก งั้นคุณพักผ่อนให้ดีนะ ขอบคุณ เซินชิงเหยา คุณไม่มีโอกาส คุณเป็นเพียงคนที่ฉันใช้ เครื่องมือที่ทำให้เฉียวซุยนวลหึง สวัสดีครับ อาเฉิน คุณมาจริง ๆ แล้วเฉียวซุยนวลจะทำอย่างไร ถ้าคุณไม่ไป
去的话，岂不是
จะต้องหย่ากับเธอจริง ๆ ได้ยกเลิกคำขอแล้ว ฉันไม่ได้ต้องการหย่ากับเฉียวซุยนวล ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ลั่วนวลควรจะขอคุณอีกครั้งแบบไม่อายเลยใช่ไหม อาเฉินคุณดีทุกอย่าง แค่ใจอ่อนเกินไป ฉันเห็นว่าคุณฟื้นตัวได้เกือบแล้ว คุณอยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียว ฉันขอกลับก่อนนะ อาเฉิน ให้ฉันกลับไปกับคุณเถอะ จะได้ดูว่าเฉียวซุยนวลเป็นอย่างไร
怎么样？
ก็เป็นข้ออ้างที่แย่แบบนี้อีกแล้ว ฉันรอไม่ไหวแล้ว เห็นแววตาที่ไร้เดียงสาของนวลนวลและร่างกายที่นุ่มนวล ถึงจะยอมถอนคำร้อง ก็ไม่สามารถให้เธอผ่อนคลายเกินไปได้ แล้วตอนนั้น หาเหตุผลอะไรก็ได้ ไล่เธอออกไปก็พอ ดี อาเฉินรอฉันด้วย อาเฉินทำไมคุณถึงรีบขนาดนี้ เฉียวซุยนวลไม่ได้บอกว่าจะส่งข้อความหลังจากถอนคำร้องเหรอ จะส่งข้อความให้ฉันใช่ไหม อยากหย่ากันอีกแล้วเหรอ ลงไป อะไร ลงไป นั่งด้านหลัง ที่นั่งของนวลนวล วันนี้ฉันไม่อยากให้คุณนั่ง แต่ฉันนั่งที่นี่มาตลอดนะ ทำไม คุณต้องนั่งด้านหลังหรือไม่ก็ลงรถ คุณฟังภาษาคนไม่เข้าใจเหรอ นวลนวล รอฉัน ฉันมาแล้ว เฉียวซุยนวล สกอตคุณกำลังทำอะไรอยู่ สกอตคุณถึงกับไม่ตอบข้อความฉัน อาเฉิน มาถึงแล้วเหรอ นึกออกแล้ว นวลนวลอาจจะกำลังเตรียมอาหาร แต่คุณเกิน10 นาที ไม่ได้ตอบข้อความฉัน ตอนเย็นยังจะมีการลงโทษอยู่ ขอโทษนะอาเฉิน ขอโทษที่ให้รอนาน อาเฉิน ในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว นี่คืออาหารที่ฉันทำให้คุณ คุณชอบไหม นี่คือสิ่งที่ฉันวิ่งไปหลายตลาด ถึงได้ซื้อวัตถุดิบสดใหม่ ทั้งหมดเป็นอาหารที่คุณชอบ คุณลองชิมดูเถอะ เฉียวซุยนวล ถึงแม้ว่าคุณจะเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ฉัน คุณก็ควรทำให้เร็วขึ้นหน่อย ไม่อย่างนั้น โอ้ย เท้าของฉันเหนื่อยมาก เราเข้าไปข้างในกันเถอะ บาดแผลของคุณยังไม่หาย ถ้าไม่อย่างนั้นคืนนี้ ก็อยู่ที่นี่เลยดีไหม ฉันอยู่ที่นี่ จะไม่รบกวนคุณกับซุยนวลใช่ไหม พวกคุณเพิ่งถอนคำร้องหย่ามาในวันนี้ ถ้าเป็นเพราะฉัน ก็ยื่นคำร้องหย่าอีก จะทำยังไงดี คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ถ้าเฉียวซุยนวลไม่พอใจ ก็ให้เธอย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเถอะ ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันอยากได้ห้องของซุยนวล ได้ไหมอาเฉิน เฉียวซุยนวล ได้ยินไหม ชิงเหยาจะอยู่ห้องของคุณ ทำไมไม่อยู่บ้านล่ะ น่าจะกลับมาแล้วตั้งนาน คงจะติดอยู่บนถนน เข้าไปอยู่ข้างในเถอะ พอดีเฉียวซุยนวลยังไม่ได้เอากระเป๋ามาคืน ดี ต่อไป น่าจะอยู่รวมกับเยี่ยนเฉินนาน ฉันคงจะซื้อของที่ต้องซื้อให้หมด สวัสดี ส่งชุดเครื่องนอนมาให้ฉันด้วย ฉันต้องการคุณภาพดีที่สุดแน่นอน สีแดงหรือสีเทา อาเฉิน ต้องการสีดำหรือสีแดง ตามสบายเถอะ งั้นฉันเอาสีแดง โอ้ใช่ยังมีแปรงสีฟันคู่
还有双人份的牙刷，
แบบคู่รัก ใช่ ต้องการแบบคู่รัก ยังมีผ้าขนหนูแบบคู่รัก ส่งมาทั้งหมดให้ฉันด้วยนะ คุณยังรู้ว่าจะกลับไหม ขอถามว่านี่คือบ้านของคุณนายเซินไหม ชุดเครื่องนอนของท่านมาถึงแล้ว ใช่ รีบเข้ามาเถอะทางนี้ เร็วเข้าย้ายเข้ามา เอาดอกไม้นี้ออกให้ฉันหน่อย วางดอกไม้นั้นไว้ตรงนั้น ดี นี่คืออะไร เด็กมาก วางภาพไว้บนโต๊ะนั้น พวกคุณสองคนวางของไว้ที่นี่ โอเค นี่คือของใช้ส่วนตัวของฉันใช่ไหม ใช่แล้ว วางไว้ตรงนั้น ที่รักฉันเพิ่งเรียนการจัดดอกไม้มานะ สวยไหม ดัง สวยไหม นี่คือภาพที่ฉันเพิ่งเรียนมา เด็กเกินไป อย่ามายุ่งกับของของฉัน
别乱碰我东西，把我坐倒了。
ทำให้ฉันล้มลง เอาขวดไวน์นั้นไปให้ฉันหน่อย
把那个酒瓶给我拿走，我已经买新的了。
ฉันซื้อใหม่มาแล้ว พวกคุณมาที่นี่กับฉันหน่อย
你们几个都跟我过来，来这边，
มาที่นี่ วางดอกไม้ที่อยู่ในมือคุณ
把你手里那个花放这边吧。
วางไว้ตรงนี้เถอะ ตามปกติแล้ว วันนี้คือ วันแรกที่ยกเลิกคำร้องขอหย่านวลนวลก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ส่งข้อความยาวๆหนึ่งข้อความ
花放在这儿也太不应景了。
แค่คุณกลับมาขอโทษ ทำให้ฉันพอใจ ฉันจะไล่เซินชิงเหยาออกไป และจะเอาของในวิลล่ากลับคืน เปลี่ยนกลับไป วางกระถางดอกไม้นั้นไว้ตรงนั้น
把那个花放那边吧，
เอาดอกไม้นั้นมาที่นี่
把那个花拿过来放在桌子上。
วางไว้บนโต๊ะนี้ วางไว้ที่ไหน เฉียวซุยนวล นี่คือครั้งแรก คุณกล้าปฏิเสธไม่รับโทรศัพท์ฉันเหรอ คุณต้องการทำอะไร ไม่รับโทรศัพท์ของฉัน เพิ่งจะยกเลิกคำร้อง คุณอยากหย่ากันอีกแล้วใช่ไหม ฉันจำได้ว่าที่นั่น
哎，我记得那边上面是不是一沓书什么的？
ข้างบนมีหรือเปล่า หนังสือกองหนึ่งอะไรประมาณนี้
放这边来。
วางไว้ที่นี่ อันนั้นสีเขียวบนพื้นคืออะไร
地上那个绿的是什么呀？给我清一下。
ช่วยทำความสะอาดให้หน่อย เฉียวซุยนวลเธอจะบล็อกฉัน หรือว่าฉันเมื่อไหร่ แสดงออกถึงความรักที่มีต่อเธอ ทำให้เธอรู้สึกว่าสามารถควบคุมฉันได้เหรอ
阿成，
อาเฉิน เธอกับซุยนวลได้หย่ากันแล้วเหรอ อะไรนะหย่า ฉันกับนวลไม่ใช่ว่าได้ถอนคำร้องไปแล้วเหรอ ฉันเข้าใจแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่เยี่ยนเฉินจะพาฉันกลับบ้าน
怪不得燕城
ที่แท้ก็ซ่อนเซอร์ไพรส์นี้ไว้ตั้งใจ
原来是刻意藏着这个惊喜，
ที่แท้เป็นแบบนี้
原来是这样啊！
อาเฉิน
阿成，
ที่แท้เธอไม่ได้ยื่นคำร้องถอนหย่า
原来你没有提出撤销离婚。
ออกไป อะไรนะ ฉันให้เธอออกไป อาเฉิน
阿成，你怎么突然这样？
ทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้เฉียบพลัน หรือว่าเป็นซุยนวลที่ทำกับเธอ ฉันให้เธอออกไปเธอไม่เข้าใจเหรอ ไปกันเถอะ นวลเธอรักฉันมากขนาดนั้น เธอเคยขอร้องฉันถึง 98 ครั้ง เธอจะอยากกับฉันได้ยังไงกัน ฉันไม่เชื่อ เธอต้องใช้วิธีนี้แน่ๆ ทดสอบฉัน ผู้ช่วยจาง หาช่วงเวลานี้ วิดีโอทั้งหมดของเฉียวซุยนวล ฉันต้องการรู้ เธอกำลังเล่นอะไรอยู่กันแน่ ถ้าฉันพบเข้า ครั้งนี้ฉันจะไม่ใช่ การขอหย่ามันง่ายขนาดนี้ ใช่ ไปเร็ว ผู้ช่วยจาง
张助理，
ผู้ช่วยจางอาเฉินเป็นยังไงบ้าง
张助理，阿成他怎么样了？
คุณหนูเซิน เยี่ยนเฉินโดนภรรยาทำให้โมโห อารมณ์ไม่ดีเลย เขายังเรียกฉัน คุณรีบพูดสิ
你快说呀，有什么我能帮忙的？
มีอะไรที่ฉันช่วยได้บ้าง อาเฉินเป็นเพื่อนเล่นสมัยเด็กของฉัน
阿成是我的青梅竹马，我又不害他。
ฉันจะไม่ทำร้ายเขา โอเค เยี่ยนเฉินให้ฉันหามา วิดีโอทั้งหมดของภรรยาในช่วงนี้ ฉันต้องรีบไปแล้ว วิดีโอถ้าถูกอาเฉินพบ
要是被阿成发现我对乔孙暖做的事就完了，
สิ่งที่ฉันทำกับเฉียวซุยนวลก็จบแล้ว
必须得想办法先拖住他，
ต้องหาวิธีชะลอเขาก่อน ก่อนที่เขาจะเริ่มสอบสวน
赶在他调查前把录像关上。
ลบวิดีโอทั้งหมด คุณหนูเซินคุณไม่เป็นไรใช่ไหม ผู้ช่วยจาง คุณช่วยพาฉันไปโรงพยาบาลได้ไหม ฉันเหมือนจะข้อเท้าพลิก
我好像脚崴了，你知道的，阿成最在意我了。
คุณรู้ใช่ไหม อาเฉินเป็นห่วงฉันมากที่สุด งั้นก็ได้ งั้นฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลก่อน คุณหนูเซินขอให้คุณพักผ่อนให้ดี ฉันขอตัวก่อนนะ ทันทีให้ลบช่วงเวลานี้ วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเฉียวซุยนวลให้ลบทั้งหมด รับทราบ ท่านเยี่ยนเฉินท่านเรียกฉัน หาเจอวิดีโอหรือยัง เจอปัญหานิดหน่อย วิดีโอ7ตัวถูกลบไปหมดแล้ว ฉันได้จัดคนให้ซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนแล้ว พรุ่งนี้เช้าจะซ่อมเสร็จ หาไม่เจอวิดีโอ เธอสามารถไปได้เลยพรุ่งนี้ ใช่ วิดีโอถูกลบไปหมดแล้ว เฉียวซุยนวล เธอมีเรื่องอะไรปิดบังฉันจริงๆหรือ ไม่ถูกต้อง เธอไม่น่าจะมีความสามารถขนาดนั้น ลบวิดีโอทั้งหมด ฉันจะดูให้ได้ เธอขายยาอะไรในฟักทองของเธอ อาเฉินเธอดูสิว่าฉันนำอะไรมา ขนมเค้กดอกไม้หอมที่เธอชอบที่สุด อาเฉิน เฉียวซุยนวลเธอไม่รู้จักคุณค่าเธอ เธอทำให้ความรู้สึกของเธอผิดหวัง ถ้าฉันเจอเธอ ฉันจะช่วยเธอลงโทษเธออย่างดี เธอจะไม่โกรธได้ไหม คุณสามารถหาตัวเธอเจอไหม คุณเยี่ยน เราได้ค้นพบวิดีโอ แต่คืออะไร แต่ก็อาจจะ ความคิดอาจจะไม่ตรงกับคุณ เกิดอะไรขึ้น วิดีโอ ไม่ใช่ว่าควรจะถูกลบไปหมดแล้วเหรอ ฉันนึกขึ้นได้ทันที ฉันมีเรื่องต้องทำอีกนิดหน่อย หรือไม่ฉันจะไปก่อนนะ นั่งลง มาดูด้วยกันเถอะ ทำไมคุณถึงวิ่ง ไม่มี
没有。
ผู้ช่วยจาง ขอโทษครับคุณเยี่ยน ฉันวางผิดที่ นี่คือการ์ตูนที่เตรียมไว้สำหรับเด็ก น่าจะเป็นอันนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลย